กราบสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านนะครับมาพบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันศุกร์นะครับเมื่อนี้ มาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อเซียนศรีเทพมานะครับ คุณพ่อบอกว่าเป็นชุดของขวัญปีใหม่เลยนะครับ อ่า จะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่มากน้อยส่ำใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาเบิ่งกันชุดของขวัญปีใหม่ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพจะถูกอกโดนใจกันบอ นะครับ เข้ามาติดตามกัน อ่ะคุณพ่อจะให้ร่วมกันเลยนะครับแอดวิไลจะจะร่วมมาเลยนะครับ อ่าชุดของขวัญ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดมักชอบฝากแชร์ออกไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ จะรวมทั้งหมดนะครับจะมีทั้งสามตัว ตรงแล้วก็ชุดสองตัวบนนะครับแล้วก็จะมีชุดล่างพร้อมนะครับ อ่าเป็นชุดของขวัญปีใหม่เลยนะครับ รวมในคลิปเดี่ยวนี้คือจบเลยนะครับ อ่าชุดของขวัญปีใหม่ นะครับพ่อศรีเทพนะครับ อ่าคุณพ่อส่งมาให้ใหม่ๆสดๆกัน อ่าอ่า แอดวิไลเขียนผิดแล้วครับพ่อศรีเทพเด้อครับอ่ะ คุณพ่อ อ่าพ่อศรีเทพนะครับ อ่ามาเบิ่งกันนะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางคุณพ่อคุณแม่นะครับเตรียมสมุดให้ดีเตรียมสมุดปากกาไว้เลย งวดประจำวันที่สองครับ อ่ามกราคม สองห้าหกแปดนะครับ อ่ะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับถือว่าใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะครับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่า <coughs> ขออภัยด้วยครับ <coughs> เนี่ยเขียนชื่อคุณพ่อประจบนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่า เป็นชุดของขวัญปีใหม่นะครับจากพ่อศรีเทพนะครับ สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ หามาเบิ่งกัน อ่าฟังนี่จะเป็นฟัง แอดวิไลจะตีตารางเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่า เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะบ่ได้สับสน เอาเตรียมสมุดปากกานะครับเอ็ดเวไล่จะผ้าเขียนตัวเลขแนวทางกันแล้วนะครับเริ่มจากชุดสามตัวบนก่อนนะครับ อ่านี่จะเป็นชุดสามตัวบน เริ่มจากครับ คู่แรกครับชุดแรกศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด อืมขออภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หก เก้า อ่ะครับนี่คือชุดสามตัว เดี๋ยวเราจะมาคอยเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับเขียนเสร็จก่อน อันนี้เป็นชุดสองตัวบน สองตัวบน นี่เป็นชุดสองตัวบนอันนี้เป็นชุด สาม ตัว บน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเดี๋ยวเรามาเบิ่งคอยมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ อันนี้จะเป็นล่างนะครับ แต่ละชุดมีตัวเน้นย้ำนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเป็นชุดของขวัญปีใหม่ของพ่อศรีเทพกันเลยนะครับ ต่อไปมาเบิ่งชุดสองตัวบน ครับเริ่มจาก แปดห้าครับ แปดหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด นี่คือชุดสองตัวบน ต่อไปเป็นชุดล่างนะครับ อ่า หกสองครับ หกสี่ อ่ามี เอฟ ซี ส่ง แชทไลน์มานะครับ อ่าเดี๋ยวกันเด้อแอดวิไลทำคลิปอยู่ยังบ่ได้อ่านนะครับ ต่อไปครับหกเจ็ด สี่สอง สี่สาม คู่สุดท้ายครับคือสี่เก้า อันนี้คือชุดของขวัญปีใหม่ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าต่อไปเราจะมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ อ่าชุดสามตัวบนนะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ จะมีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หก เก้า นี่คือชุดสามตัวบนนะครับ ต่อไปเป็นชุดสองตัวบนนะครับก็คือ ตัดออกมาจากชุดสามตัวนั่นเองนะครับมาเบิ่งกัน อ่าเริ่มจากแปด ห้า แปด หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก แปดนี่คือชุดสองตัวบน อ่าล่างนะครับล่างอย่างเดียว หก สอง หก สี่ หก เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้านี่คือเป็นล่างอ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนะครับแยกบนแยกล่างนะครับ แล้วก็มีชุดสามตัวต่างหากอ่ามาเบิ้งตัวเน้นย้ำกันนะครับ ชุดสามตัวบนนะครับคุณพ่อวงกลมนะครับตัวเน้นย้ำก็คือ อ่าครับแปด ศูนย์ อ่าศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง นี่คือตัวเน้นย้ำนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีที่ประกาศสีแดงขีดข้างล่างนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนั่นคือตัวที่คุณพ่อเน้นย้ำ สำหรับชุดสามตัวบนนะครับเบิ้งให้ดี ต่อไปนะครับ จะเป็นตัววงกลมชุดสองตัวบนนะครับ อ่าสองตัวบนคุณพ่อวงกลมไปที่คู่แรกครับ แปด ห้า คู่ที่สองครับ แปด หนึ่ง อ่าชุดสองตัวพ่อวงกลมให้แค่ สองคู่นะครับก็คือแปด ห้ากับแปด หนึ่ง ต่อไปชุดล่างนะครับ ชุดล่างนี่คุณพ่อกับวงกลมให้แค่สองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าวงกลมไปที่ครับหก สอง แล้วก็หก สี่ นี่คือชุดล่าง อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับอ่า คุณพ่อเฮาแยกบนแยกล่างมาให้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นชุด ของขวัญปีใหม่พ่อศรีเทพ สองมกราคมครับสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นี่คือชุดสามตัวบนด้านซ้ายมือ และก็ชุดสองตัวบนแล้วก็ชุดล่างเบิ้งให้ดี อ่าชุดสองตัวพ่อวงกลมให้ไปที่แปดห้ากับแปดหนึ่ง ล่างวงกลมให้หกสองกับหกสี่ อ่าชุดสามตัวบนก็คือศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สามคู่เน้นๆเอามักชอบครับแคปหน้าจอไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่พิจารณานะครับฝากตอนกัน แนวทางชุดของขวัญปีใหม่พ่อศรีเทพ สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเบิ่งคลิปเบิ่งให้จบ เฮาเบิ่งให้จบเฮาจะได้เข้าใจในแนวทางนะครับแอดวิไลกะอธิบายอย่างละเอียด จะมีชุดสามตัวบนชุดสองตัวบนแล้วก็ชุดล่าง แยกช่องให้แบบละเอียดคุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจ จากลากันไปให้ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อศรีเทพเฮ่งเฮ่งปังปัง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกันรวมฉลองปีใหม่น้ำกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ